แนะนำร้านซื้อขายเกม FIFA Online 4 มีทั้งแบบทีมและแบบ M ล้วน และรับดึงนักเตะขายยาก มีนักเตะบวก8โหดๆมากมาย ถ้าสนใจรับชมได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ
ไหนอะอันใหม่เดี๋ยวขอชมหน่อยดิ เอา reward collection ก่อนเดี๋ยว นี่ไงแต้มเต็มเลยเขาแลกอะไรกันอะทุกคนผมแม่งไม่ทันละหลงแพทละ 10,000 M นี่น่าแลกกว่าไหม อันนี้แม่งตัวอะไร แลกปีร้ายเอาดีหลอกกันหรือเปล่า เอ๊ะอันอื่นแม่งเฮ้ยแล้ว point ผมโอ้โหเหลือเป็นเท่าไหร่นะ เอาชัวร์ 10,000 M เอามา อยากรวยบวก8จัดไปเนาะ รวยอยู่แล้วไปเว้ย นี่ เอาปีร้ายมาเชื่อ เดี๋ยวมันจะรีถูกไหมต้องรีบใช้ใช่ไหม อีก8วันเนี่ย กดไปกดมา หมด ผมเอาเงินชัวร์ผมแม่งหลังๆผมแม่งเจ็บมาเยอะ ของเข้าแน่นๆเงินเข้ามาเท่าไหร่ รวด 15,000 20,000โอ้ย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เชี่ยไอ้รอบเดือนก่อนผมแม่งไม่ได้มากดเว้ย เซ็งว่ะต้องหาคนช่วยเตือนละ แม่งกูเติมทุกเดือน ไม่ได้โกรธเดือนที่แล้วอ่ะหรือว่ามันเพิ่งมารี มันรีกี่รอบกี่เดือนนะต่อครั้งอ่ะ มาครับโอ้โหผมว่า ดวงแม่งมาว่ะวันนี้ มาจัด อ๋อ3 เดือนครั้งเหรอโอเคงั้นโอเคละถึงว่าแต้มมันเยอะเหลือเกิน นี่ไงฮอตเลยบวก8ครับลันลันโอ้เบอร์2เลด โอ้ เฮ้ย เฮ้ยได้เยอะว่ะเลดนะเนี่ย ไอตัวนี้พลัง96ได้มั้งเนี่ยเราอันนี้93เองใช้ได้ จัดไปเลยใบนี้ แคปบวก8 VTR ถามจริง โอ้โหลุงมาเดี๋ยวผมโชว์ฟอร์มไป2ใบนี้แสน M ต้องมี สักใบหนึ่ง โอ้โห200อ่ะใบนี้ใบนี้ใบนี้ เฮ้ย โอ้โห อุตส่าห์เป็นปี back to back ไม่เป็นโรนโดอะไรโอ้โห ไปมันการ์ดมันไม่ค่อยแพงอยู่แล้วไปเลย เฮ้ยตัวอะไรมาเล่นใหม่เปล่า อย่าตัวซ้ำพอ เยลูไซดูอ่ะ ไซดูซานูซี่อ่ะ มา ไซดู สะสมแบ็กทัดกู เลือกแบบที่2แบบที่3รุ่นไอคอน แล้วเขาเลือกแบบไหนกันอะแบบนี้ดิเชี่ยแบบนี้ตัวดีอะเนี่ย แต่ว่าถ้าไม่ออกบวก8ก็คือเจ๊งเหมือนกัน เพราะมันบวก3ถึงบวก8เลยอะ เน่าอยู่เนี่ย อันนี้6ถึง5ถึง8ใบหนึ่งพอเลย <laughs> สรุปไอ้เหี้ยติดลม ลองใบหนึ่งแพงป่ะวะแพงไหม ไม่เอาอ่ะมันแพงแน่เลยวะใช้ MC คือมันอ๋อระหว่างทางมันได้ลุ้นนี้ด้วยนี่ แต่คือใบเนี้ยมันแบบมันเสี่ยงมากเลยอะเพราะว่ามันพลัง100จริงแต่ว่ามันแค่บวก3ถึงบวก8แม่งใจแบบยากหน่อยอะ10 ครั้งก่อนเลยกัน ปั๊บ ก็คืออะไรเนี่ยเราได้อะไรบ้างเนี่ยก็คือไม่ได้อะไรเลย หูยต่อไปแม่งแพงแล้วว่า ไม่แตกไม่แจ็คพอตไม่แตกเลยอะ ตลกกับกูปะเนี่ย แตกเป็น1ช่องโอ้โห หมดเยอะนะดูทรง เอากด10 ครั้งมันก็ประหยัดเงินกว่าแต่แม่งไม่ออกเลยอะ กูรู้ละ ทำไมมันคนบอกไม่ค่อยคุ้มมันแล้วแต่คนว่ะแต่ผมว่าอาการหนักอยู่ไม่เหมือนกิจกรรมไอ้นั้นอันนั้นมันดูดีว่ะ อยู่ที่การข้างในแล้ววะ แจ็คพอตแตกแล้วแตกแต่อันนี้คือแตกวะ ได้แล้ว ได้สิ เฮ้ยได้แล้วว่าหมดไป1,500เฮ้ยไวถือว่าไวอยู่นะอีกไป เฮ้ยก็มีคนบอกว่ารอบละ 3-4 พันนะ ผมก็ <laughs> เฮ้ย รอบนี้แม่งกินผมเยอะแน่เลยว่ะเสี่ยงมากเลยอะ100แต่แบบบวก3ถึงบวก8อะ ถ้าออกบวก8ก็ดีไป มาแล้วครับ1ช่อง เนี่ยผมว่าผมมาว่ะ กิจกรรมใหม่ของจริง อิบาอิบา LL บวก8นะ เห็นก็เวอร์ไปเฮ้ยขออีกใบนึง เชี่ยหมดโดนเยอะปะเนี่ย ขอได้เลยนะรอบนี้นะขอร้อง โอ้ไม่ได้ เร็วได้เลยไม่เอาแล้วจะไม่เปิดแล้วครับสัญญาครับ โอ้ย หมดไปอีก1,000ได้มั้ยเนี่ยกู โอ้โห เวนเอ้ยร้อนแล้ว โอ้โห รอบละ160พอโอ้โห รอบแรก 1,500 กำลังอารมณ์ดีๆรอบสองนี่ล่อไป 3,000 3,000 กว่า พอ2ใบพอ เอามาบวก8สักใบให้ภูมิใจ โอ้เงินในเกมมาแล้วบึ้มบึ้ม 14,000 20,000 26,000 31,000 32,000เฮ้ยเงินในเกมมาไงวะโอ้แต่กูเติมตั้ง5,000 ซอเข้มแต่ดีอันนี้เข้มไม่มีดีฮะ เราดูว่ะความคุ้มว่ะ คุ้มจัดว่ะได้กลิ่นเลยได้กลิ่นความคุ้มว่ะวันนี้พร้อมลุย ไอคอนก่อนไอคอนก่อน เดี๋ยวลุ้นบวก8ทีเดียว ไอคอนคือผมแบนแม่งละหลังๆ ผมไม่ชอบละไอคอนโอ้โห4ใบเลยเหรอ ไอคอน105ไอคอนเก๋นี่ว่ะทุกคน ไอคอนเก๋ใบละ500ใบละ1,000ใช่ไหม ไงผมบอกแล้วเท่าไหร่1,000เฮ้ย เฮ้ย ดีดีเย่ด็อกบาร์เท่าไหร่มา10,000ยังดีครับเชี่ยด็อกบาร์มาว่ะ ผมไปเมื่อก่อนลั่นเลยนะ 50-60,000 เชี่ยเอามาอีกดิน่าจริงอ่ะ จริงมาอีกดิ คาเลสปูโย โอ้ 3,000 เองเหรอ โอ้โหตัวเดิมเลยอะคุ้นจัดเลยอะข้ามเลย แบบปีแล้วเฮ้ยด็อกบาร์มาก็โอเค ถ่วงดุลหน่อยถ่วงดุลความเจ๊ง นะเดี๋ยวไปนี้โดน ผมเรียกมา ใครวะ อ๋อ เฮอร์นาน เครสโปโอ้โหตัว 3,000 แล้วเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนนี่เคยเป็นเบอร์1นะช่วงหนึ่งกองหน้า ใครวะ วิล่าอ๋อเดซี่โอ้โห เคโปบางคนมาเล่นเพิ่งมาเล่นอาจจะไม่เชื่อเคยเป็นจริงๆนะเคยเป็นเบอร์หนึ่งกองหน้าที่คนนิยมมากๆเลยนะตัวหนึ่งไอคอนเนี่ยเคโป มีไอคอนบวก5แล้วเอาใช่เหรอ เฮ้ยมันน่าลองอยู่ เฮ้ยนี่ไง FA บวก5ไปเด พี่ตอดไปเดขายได้ปะวะ เคยตีบวกขายไปละไปก่อนเลย90พลังไม่เยอะอาจจะคุ้มก็ได้ใบนี้โหเปิดมา back to back บวก8มา ขายก็ไม่รู้ตอนนี้ โอ้โห โอ้โหบวก7ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันต้องลั่นสักใบ มา EBS บวก8โอ้ ไม่บวก8ไปวะ บวก8ชัวร์ๆเอาให้มันแบบให้รู้จักสีทองก่อนตอนนี้ยังไม่รู้จักเลยสีทองอ่ะใบนี้ก่อนเผื่อแพงๆมาหน่อย โอ้โหเห็นชื่อแล้ว ขึ้นชื่อมาเลยเมื่อกี้ไม่ต้องเดาฟอสเบิร์ก อุ้ย111เลยนะแต่มันน่า ขายยาก เฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวเอามาแข่ง <laughs> ตัวบุนเดส ไปต่อ เอามาแข่งไงเอมิลฟอสเบิร์ก เฮ้ยได้อีกแล้ว <laughs> เอามาแข่งให้หมดดิ แมตต์ฮุมเมลโอ้โห 30,000 บอกเลยว่าเต็มตลาดครับทุกคน มาหน่อย บวก8ออกหน่อยดี โอ้โห PUP ไม่ได้ลุ้นเลยต้องเปโดรอ่ะเฮ้ย เฮียไม่ใช่เปโดรเปโดรนี่ก็ลั่นเหมือนกันนะเนี่ย โอ้เปาโรซาราเบีย ฮึบ เปิดแบบรวดเร็ว โอ้โห LH อ่ะบวก8ก็ไม่กด โอ้โห โอ้ ชิชาลิโต้ อ่ะบวก8เริ่มออกเว้ย ออกงั้นออกมาอีก EBS โอ้ บวก6ไม่8ไง11ใบอยากเปิดรัวๆ โอ้โหใครวะนี่ เผื่อได้ตัวอ้วนหน่อย อ้วน MC ครับ โอ้โห ไว้ก่อน โอ้โหไม่8ด้วย วันนี้ต้อง รวย โอ้ มืดไอ้แค่ โอ้นึกว่าได้ไอ้นี่โคแมน ได้โคตรบ่อยไอ้โคแมนเนี่ยไอ้แบ็คเนี่ย ไปตัวอื่นมั้ง ถ้าออกบวก8เราจะเปิดทีละหนึ่งเหมือนเดิม โอเคนะ มึงเตรียมตัวเลย เฮ้ย ไปที่2โอเค9ใบ9ใบรัวทีเดียว บวก8น้อยปีใหม่ๆเซฮัลโหล2,000แพงสุด เพื่ออะไรเดี๋ยวกลับไปเปิดกิจกรรมเหมือนเดิมแหละอันนี้อย่าไปลองครับทุกคน ไม่ไหววะ เจ็บปวด สวัสดีครับ ใบหนึ่งก่อนพลัง101อ่ะขอบวก8ถ้าบวก8ก็แพงหมดอะใบเนี้ยถ้าออกเป็นบวก8อะแต่มัน3 ถึง 8เนี่ย บวก8เถอะ สาธุ ไม่ไงอีเบส เห็นแล้วร้อนเลย เอานึกว่าไอเดวิด <laughs> ไม่อยู่ในตลาดไอ้แค่ตอนนี้ทีมผมอ่ะไอทีมชาตินี้เลย <laughs> ผ่านไปแล้ว1ใบ <laughs> น้ำตาจะไหล อ่ะไปต่อกดแบบไม่ลุ้น โอ้โหมัน สู้ต่อไปครับทุกคน ส่วนกิจกรรมนี้ก็ เดี๋ยวไปลอง มัน